แมวเล่นโทรศัพท์
เราจะให้แมวกดโทรศัพท์นะฮะ โอ้มาไม่
เฮ้ยอย่าเอามือเข้าไปนะเว้ยอย่าเอามือเข้าไป
มานะจังหวะนี้มาแล้ว
อย่าเอามือเข้าไปนะ
หนึ่งสองไป
แมวเล่นเองนะครับแมวเล่นเองครับ
มาแล้วครับมาแล้ว
แมว
อย่างไวนะอย่างไว
แมวเล่นเองนะครับแมวเล่นเอง ไม่ต้องพูด ตอนนี้แมวเล่นเองนะครับ
อย่าเพิ่งถือ
แมวเล่นเองนะครับ ไม่มีมือใครมาจับเลยนะครับ
จานดับหนึ่งแล้วนะฮะจังหวะนี้ โอ้โหอย่างเฟี้ยว
เนี่ยนะครับแมวเล่นนะครับ